และแล้วตอนนี้น้องตองก็ฟันหลุดแล้วเย้ ไหนดูดิ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ในช่องโทนี่นันนี่ตองกี้นะคะ เอ่อ ตอนนี้ฟันหนูก็ใกล้หลุดแล้วนะคะ
ฟันซี่ไหนคะน้องตองที่โยกอะ
ใกล้ๆกลางๆอะค่ะ
ไหนเอ่ย เดี๋ยวนะ
อ่ะ นี่นี่นะ
ซี่นั้นเหรอ
นี่นะ
โยกเยอะมะ
ก็ก็โยกเยอะนะ
ไหนดูสิ เอาเอานิ้วออกดีมันปิดฟันอะเย้เย้ย นี่ใช่ไหม
ตอนนอนมันชอบโยกอะแล้วหนูตื่น
อ่ะอ่ะอ่ะปากอ้าปากอ้าปาก อันนี้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
อันนี้นะคะที่แบบฟันโยก โอเค น้องตองโยกมานานยัง
ก็โยกมา ยังไม่ถึงหนึ่งร้อยวันเลย
เวอร์ <laughs> น้อยวันนี้สามเดือนแล้วนะ
ปลาทูแล้วไปถึงเนี่ย
ก็ ไม่ได้นับอ่ะ
อ่ะฮะ
ถ้าเราเราสักเกือบเกือบ ก็เดือนกว่าได้ไหม
เดือนกว่าๆแล้วใช่ปะ
เจ็บมาสองวันละ
แล้วตอนนี้เจ็บไหม
ฮะ
เจ็บไหม
ก็เวลามันโยกอาจจะเจ็บ แต่ถ้าโยกเยอะเกินไปอาจจะเจ็บ ถ้าโยกน้อยๆอ่ะไม่เจ็บ
อืม โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า ใช้เวลากี่วันหลังจากวันที่เราอัดคลิปฟันถึงจะหลุดนะคะ ฮัลโหลอันนี้วันที่ยี่สิบสามมกราเนาะ ใช่ป่ะ
อือ
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตอนนี้มืด
ตีสามยี่สิบห้าน้องตองบอกเจ็บฟัน ทำไงดีนอนหลับไหมเนี่ย
ไม่หลับ
ไม่หลับไหนยีฟันหน่อยสิ โอ้โห เอออลินดุนอลินดุนดิ
อ่าลิ้นดิ้นคืออะไร
อ่ะเมื่อกี้ทำแบบเมื่อกี้อลินดันฟันอ๋ออ๋ออย่าดันเยอะแม่เสียว พอแล้วพอแล้วลูก มันโยกมากเลยปะเนี่ย ดูดิ ยีฟันหน่อย มันจะหลุดคืนนี้ไหมนะ อ้าปากอ้าปาก เออนะ ถ้าปวดมากเดี๋ยว ค่อยมากินยาแก้ปวดเนาะตอนนี้ยังพอทนได้อยู่นะ
ไม่ได้
โอเค ฮัลโหล วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมปี หกสี่ นะคะ ตอนเกือบตีสองมีเด็กเจ็บฟัน วันนี้ฟันเป็นไงบ้าง
ออกอ่ะ
พูดดังๆเลย
จะออกเลยค่ะ
จะหลุดแล้ว
ไหนดูดิ
ยืดยืดตัวปกติอะลูก โอเค ไหน อ้าปากหน่อย อ้าปาก เอานะ ไม่ต้องโฟกัส เข้ามา จะหลุดแล้ว เห็นไหม
เอ็นสิ
<laughs> เจ็บไหมอ่ะ
เจ็บ
เจ็บ เดี๋ยวเราลุ้นเนาะว่าแบบคืนนี้หรือพรุ่งนี้มันจะหลุด
ลุงอ่ะไม่อยากให้คืนนี้อ่ะ
ถ้าหลุดคืนนี้ก็เป็นหลอรี่ตอนกลางคืน
<laughs>
<laughs> อ้าปากหน่อย อ้าปาก อ่าอยู่เฉยๆนะ ดู แบบมัน คือ อืม โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาดูอีกที วันนี้หัวเยินมากเลยเธอ เอาทำไปทำมาเลือดออกซะงั้นตองกี้
เลือดออกเลย
เดี๋ยวมันต้องอมน้ำแข็งนะ เดี๋ยวแม่เอาน้ำแข็งให้อม เลือดออกเดี๋ยวอมน้ำแข็งไว้ก่อนเนาะ
อืม
มันต้องหลุด
ไหนตอนนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมปี หกสี่ ตอนสองทุ่มครึ่ง น้องตองเหมือนฟันจะหลุดเอามากๆเลย ไหนลองดูดิ
เอ้ โยกแล้วโยก
โยกแล้ว อย่าเด้งสิ รูปไม่ชัด
<laughs> ดีดดีด
ตื่นเต้นมะ ตื่นเต้น
สนุกเนาะสนุก
ตอนนี้เจ็บไหม เดี๋ยวให้ป๊าป๊าเอาน้ำแข็งให้อมเนาะ
อืม
เอากี่เม็ดเอาเลยลูก
เอาเม็ดเล็กๆอ่ะ
เล็ก
เม็ดเล็กๆก่อน
ขำๆ
เค็มอ่ะเลือด
เอาแน่นอนนั่นคือรสชาติของเลือด
เลือด
อ่า เงียบ
อมไว้ก่อนนะ
อืม
โอเค
ไปเคี่ยวเล่นละ
ยีฟันอีกรอบดิ อ่าโฟกัสไม่ได้ อ่า เอาฟันกลับเข้าไปแล้วเหรอ
ดึง
และแล้วตอนนี้น้องตองก็ฟันหลุดแล้วเย้ ไหนดูดิ ไหนฟันน่ะ นี่เหรอ
เนี่ย
อันนี้ฟันน้ำนมซี่แรก
ในที่สุดหนูก็เป็นหลอลี่แล้ว
ฟันซี่แรกที่หลุดนะคะตอนนี้เป็นลอรี่แล้วจ้า
นี่นะจ้า นี่
ไหนดูดิลอรี
หลอลี่จ้า
่ เอ๊ะ ยิ้มหวานนี้ยิ้มหวานนี้ลอรี่ ดีนะไม่ไปหลุดงานป้าแจงอะ <laughs> อันนี้ฟันน้องตองนะคะ เป็นฟันล่าง
นี่คือ
นี่
ถูกต้อง เป็นเด็กปกติ มันต้องเป็นหลออันนี้หลอธรรมชาติ
อันนี้ไม่ได้หรอก
ตอนนี้เราก็ได้เก็บฟันน้องตองไว้ในถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ เรียบร้อยแล้ว